คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับนักขุดหน้าใหม่ที่ใช้ Windows ในการขุดนะครับ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆคนผมพีชจ่ายพีช Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยนอกจากจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการตัดต่อแล้ว ก็จะมีการนำเอาการ์ดจอที่เราใช้ในการตัดต่อหรือว่าการเล่นเกมเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เพื่อนๆเนี่ยก็มักจะใช้ตัว Windows กันอยู่แล้วนะครับในการตัดต่อนะครับหรือว่าในการเล่นเกมหรืออะไรเงี้ยใน Windows ก็จะเป็นฝั่งที่เป็น main หลักอยู่แล้วนะครับปัญหาของนักขุดหน้าใหม่นะครับที่เจอกันบ่อยๆนะครับแล้วก็ถามกันเข้ามากันเยอะนะครับมันก็จะมีหลักๆอยู่ สองสาม อันนะครับหนึ่งเลยก็คือขุดไม่ได้นะครับอันที่สองขุดไปแล้วสักพัก restart นะครับอันที่สามก็คือขุดแล้วก็ดับๆนะต้องมาเปิดใหม่ซึ่งสามปัญหานี้นะครับก็มีวิธีการแก้ไขในแนวทางแต่ละแบบกันเลยนะครับซึ่งผมก็แนะนำว่านะครับมือใหม่ทุกคนนะครับฟังให้จบคลิปนี้นะครับแล้วก็เอาไปทำกันทุกวิธีนะครับผมเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหาทั้งหมดเนี่ยน่าจะแก้ไขได้นะโอเคงั้นก็ไปชมกันเลยครับ ปัญหาที่หนึ่งก็คือขุดไม่ได้นะครับปัญหานี้เนี่ยอาจจะเกิดมาจากว่าตัวโปรแกรมขุดเนี่ยมันไปกับตัว driver ของตัวการ์ดจอเราไม่ได้นะครับซึ่งปัญหานี้เนี่ยก็แก้ไขได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือการลง driver ไปนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับก็เกิดจากตัวโปรแกรมขุดเนี่ยมันเรียกใช้ Memory ค่อนข้างเยอะนะครับวิธีการแก้นี้นะครับก็ง่ายๆเลยครับก็คือไปตั้ง Virtual Memory นะครับซึ่งผมเองก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับถ้าเกิดใครพบปัญหานี้นะครับก็คลิกไปในคลิปที่ผมขึ้นมาตอนนี้นะครับในคลิปนะครับผมเองเนี่ยก็จะบอกว่าวิธีการ set Virtual Memory เนี่ยทำกันยังไงนะครับคือวิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับก็คือให้เราทำไปทุกเครื่องเลยนะครับคือไม่ว่าเครื่องเราจะแรมมากแรมน้อยนะครับเซตไปก่อนเถอะปัญหาพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแล้วประมาณนี้นะ โอเคมาดูอันที่สองนะครับ อันที่สองนะครับก็คือขุดไปแล้วสักพักหนึ่งมันดับนะครับหรือสักพักหนึ่งมัน restart นะครับปัญหานี้เนี่ยผมมองว่านะครับมันเป็นจากตัวการ overclock นะครับ overclock ที่มากเกินไปนะครับอย่างตอนนี้เรามาขุด Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ Memory Clock ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเราก็พยายามจะ overclock กันให้ได้เงินกันมากๆใช่ไหมครับก็คือปรับ โอ ซี ไอตัว Memory เนี่ยดันขึ้นไปสุดๆเลยนะครับแต่ทีนี้ปัญหาก็มีว่า การ์ดจอของเราเนี่ยมันอาจจะไปไม่ไหวนะครับซึ่งตัวดัน Memory Clock เนี่ยเอาเป็นว่านะครับมันขึ้นกับตัวแรมด้วยนะครับถ้าแรมบางตัวเนี่ยมันดันไม่ขึ้นเนี่ยมันไปได้สุดของมันปุ๊บมันก็หยุดทำงานไปเลยนะครับก็ส่งผลให้เกิดปัญหาว่าเครื่องแฮงหรือว่า restart ประมาณนี้นะครับถ้าเปรียบง่ายๆนะครับก็เหมือนกับว่าเรากินวิตามินบำรุงแล้วกันเนาะพอเรากินวิตามินบำรุงเข้าไปเนี่ยร่างกายเรามันก็ดูเปล่งปลั่งนะดูหนุ่มนะครับอย่างผมเองเนี่ยก็กินวิตามินหน้าก็ยังดูใสอยู่นิดนึงนะอืม <laughs> ไม่ใช่ละ พอกินในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ มันก็ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบ้าจี้เนาะ กินไปเยอะมากนะครับ มันก็อาจจะเป็นพิษได้เนาะ เช่นวิตามินซีอย่างเงี้ย กินเข้าไปนิดหน่อยเนี่ย หน้าก็ดูเปล่งปลั่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากินเข้าไปเยอะนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องเป็นนิ่วตามมา หรืออาจจะเป็นเรื่องของโรคอื่นๆตามมาทีหลังก็ได้นะครับ โอเค ก็สรุปเลยนะครับ ข้อสองเนี่ย ถ้าเกิดเครื่องเรามีปัญหาอย่างนี้นะครับ ให้เราค่อยๆลด overclock ลงนะครับ หรือจะปรับ overclock ลงเป็นต่ำสุด แล้วก็ค่อยๆไต่ดันขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สูตรเลยนะครับ ถ้าเป็นสูตรผมนะครับ เวลา overclock ผมก็ดันไปตามมาตรฐานก่อน ถ้าเกิดมันไม่ดับอะไรก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นประมาณนี้นะ โอเค ปัญหาที่สามที่นักขุดหน้าใหม่จะต้องเจอแน่ๆนะครับ ถ้าขุดใน Windows นะครับ ซึ่งผมเองนะ เอาตรงๆผมก็เจอนะ ก็คือขุดไปแล้วมันก็ดับนะ เราต้องเดินมาเปิดเครื่องใหม่ แล้วก็มันก็ขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกราฟให้ดูนะ ก็คือเมื่อวานนะครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับเอา สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ มอบแรงขุดเนี่ยให้คุณแฟนเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เนาะ ไปตามไล่ดูกันได้นะครับ คืออันนี้นะ พอมาเปิดดูเครื่อง เอ้า อยู่ๆเครื่องมันดับเป็นอย่างนี้ สองสาม ครั้งนะครับ ก็เลยมาหาสาเหตุแล้วกันเนาะ แล้วก็เอามาทำสรุปให้เพื่อนๆแล้วกันนะ มีเพื่อนๆปรึกษามาแล้วก็กราฟของ Ethermine เนี่ยมันเป็นประมาณนี้ ให้ผมเดานะ มันน่าจะเป็นปัญหาใกล้เคียงกันนะครับ ผมก็เลยเอามาทำคลิปไว้ให้ก่อนนะครับ ก็คือเครื่องเนี่ยถ้าเป็น Windows แล้วกันเนาะ มันดับเพราะว่ามันตั้ง sleep ไว้นะครับ เนี่ยนะ ก็คือผมเองเนี่ยลืมไปแล้วแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่ได้ใช้ Windows มานาน เนี่ยนะครับ มันก็ดับปุ๊บ มันก็จะวูบไป อ่า ผมตื่นมาเมื่อไหร่ ผมมาดู อ้าว เครื่องดับ อ่ะ ผมมากดเปิด มันก็วิ่งต่อ สักพักหนึ่งมันก็นอนพักนะ พอเรานอนมันก็นอนด้วยประมาณนี้เนาะ ตอนหลังมาก็รู้แล้ว มันเป็นที่ sleep นี่แหละนะ ตอนนี้ก็ขุดนิ่งไปแล้วนะครับ โอเค วิธีการนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับ กดปุ่ม start ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะมีขึ้นช่อง search นะครับ พิมพ์ไปเลยว่า sleep นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นอันนี้นะ power and sleep setting นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีช่องอยู่สองช่องนะครับ อันแรกนะครับ screen อันนี้นะครับ ก็คือเป็นการดับของหน้าจอ อันนี้ไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไรนะครับ ไปปรับอันล่างแทนนะครับ ก็คือ sleep อันนี้นะครับ มันบอกว่าจะให้เครื่องมันนอนหลับเมื่อไหร่แล้วกัน เออ เราก็เลือกเป็นไม่ต้องนอนเลยแล้วกันนะ ขุดกันทั้งวันนี่แหละ <laughs> ก็เอาเป็น never นะครับ ก็ไม่ต้องนอนนะครับ อ่า ไม่ต้องไปแอบนอนหลับนะ เจ้าเครื่องขุดให้ผมไปเลย แล้วก็ปิดไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครกังวลว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะ อย่างผมเนี่ย ผมค่อนข้างกังวลเนาะ ผมก็กด start ใหม่นะครับ แล้วก็กดพิมพ์เหมือนเดิมเนาะ เข้ามาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะ โอเค มันเป็น never ไปแล้วนะครับ พอมันเป็น never อย่างนี้แล้วก็จบเลยนะ กราฟมันก็จะได้วิ่งนิ่งอย่างนี้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆของมันนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆยังแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็สามารถไปโพสต์ทิ้งไว้ในกลุ่มเพื่อนรักนักขุดนะครับ ผมเองตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ก็มีเพื่อนๆมาช่วยกันตอบมากมายนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาณที่นี้ด้วย อยากให้สังคมไทยนะครับ เป็นสังคมที่ช่วยเหลือกันนะครับ ก็กลุ่มนี้เนี่ยผมว่าเออช่วยเหลือกันดี ผมชอบ โอเคนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจพวกเครื่องขุดหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ เราก็จะมีทีมงานนะครับ คอยให้ข้อมูล <laughs> ทีมงานจริงๆก็คือผมกับรุ่นน้องนั่นแหละ <laughs> มีกันสองคน ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ผมก็ขอไปก่อนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม